สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ ซี อุ๋งอิง เป็นจังไดครับ นี่ก็สิถึงมื้ออื่นแล้วเนาะสามสิบครับพี่น้อง สามสิบ สามสิบมือยังครับมือยังครับพี่น้องเอ้ย ก็ถ้าเบิ่งกันเด้อครับพี่น้องเอ้ยมื้ออื่นว่ามันสิเกิดอิหยังขึ้นกับ เพลงอีหล่าเฮา ถ้าเบิ่งขอคอยติดตามคันเบอร์ครับเด้อจังใดก็เก้าโมงนะครับ สามสิบผู้บ่าวคนแรกสามสิบมื้ออื่นเนาะวันที่สามสิบเนาะของอีหล่าเฮา ไปไผก็ซอยไปเบิ่งกันเด้อซอยไปเบิ่งไปแย่งซอยไปกดไลค์กดแชร์กันเนาะ เป็นจังไดครับเบิ่งนะครับแต่ละช่องนะเนาะเห็นเบิ่งไอ้คนลูกทุ่งบ่ครับ คนลูกทุ่งก็เอาไปออกข่าวได้ครับว่าเพลงอีหล่าเนี่ย เพลงอีหล่าก็เอาไปติดว่าออกข่าวว่าโอ้ดังคักดังจนเพลงไอ้คนลูกทุ่งก็เอาออก ไผๆก็ เอาออกหลายคนอยู่นี่มีแต่คนอยาก <laughs> อยากเบิ่งอยาก แย่งอีหล่าเนาะเนาะถ้าเบิ่งเด้อครับพี่น้องเอ้ยสิว่าเหตุการณ์มันสิเป็นจังได ก็ถ้าเบิ่งเอาชีวิต มื้ออื่นเนาะ ก็จังไดก็คอยเชียร์กันต่อไป เฮาก็รักแพงนี่ฮักแพงอีหล่าคือเก่า มื้อนี้ก็เป็นจังไดครับมื้อนี้อีหล่าก็อยู่บ้านเนาะโอ้ยอยู่บ้านอีหล่ามีหยังเกิดขึ้นแน่เนาะมื้อนี้ ก็มี <laughs> น้องเบียร์ครับเอ่อปอมแปมเด <laughs> ตกน้ำครับถือพอกันใช้ถีบ <laughs> เบิ่งว่าครับพี่น้องเอ้ยเบิ่งและขำ <laughs> อาจสิแกล้งไอ้อาจสิตั้งใจเฮ็ดนั่นล่ะครับก็เบิ่งแล้วก็มันตลกดีเนาะ <laughs> ก็หาวิธีเฮ็ดนั่นล่ะครับเฮ็ดให้คนเบิ่งให้คนม่วนคือว่าล่ะเฮ็ดไปคือบ่คือแบบเฮาอยู่คนเดียวมันก็ได้แต่เว้าแต่หยังก็ยากอยู่ จะให้พ้นเบิ่งหลายๆก็มันก็ยากแล้วคือว่าแหละ นี่ก็ เสื้ออุ๋งอิ๋งนะครับมื้อนี้นี่ใส่เสื้ออุ๋งอิ๋งได้มาจากบ้านน้องอะล่ะครับ ที่ได้ว่าไปมือพู้นวันที่สามมกราเนี่ยมาใส่ อยู่เรื่อย อันนี้ก็สิตั้งกล้องหน้าจังซี่ก็เห็นแล้วเนาะบ่ได้กล้อง กลางไอ้นั่นตั้งกล้องจังซี่บ่แนมเห็นชัดอยู่ เห็นเลยว่าเป็นไอ้อีหลาอุ๋งอิ๋งตอนนี้ก็ยังเบิ่งอีหลาอุ๋งอิ๋งไลฟ์สดฮ้องเพลงอยู่ห้องไอ้เซ็กซาวซาวเซ็กนะครับเบิ่งอยู่เห็นอีหลาเบิ่งอยู่เบิ่งอีหลาอยู่นี่ แต่ตอนนี้ไลฟ์สดได้เลยครับนี่ของ เบิ่งของไอ้ นพดล คนขับรถบัส อ่า ก็ เบิ่งอยู่นี่ล่ะ เบิ่ง สิเบิ่งบ่ครับสิให้เบิ่งน้อยนึง สิให้เบิ่งน้อยนึง อาจจะให้เบิ่งให้เปิดเพลงเสียงดังๆให้หน่อยให้เบิ่ง นี่ครับ ผมก็เปิดเบิ้งอยู่นี่ละเบิ้งตลอดเบิ้งซุมื้อ ไอ้เป็นยังไง เอฟ ซี นี่แหละนี่แหละก็คือผมก็เบิ้งยังสี่ละเบิ้งซุมื้อซุมื้อ มันติดแห้งหลาย ติดจนแบบว่าจักสิว่าจังไดเลยเบิ้งซุมื้อเอาโลด <laughs> เบิ้งจนแบบสุดๆได้เบิ้งอีหลาเนี่ยก็มีความสุขครับ ถึงสิบ่มีไผมาอยู่นำก็ได้เบิ้งอีหลาแล้วก็มีความสุขหลายซุมื้อนี่บ่มีหยังหรอกได้เบิ่งอีหลาไปไปก็มีความสุข ไผสิว่าจังใดก็แล้วแต่แด้เนาะคนเฮามันมีความสุขคนละแบบ ก็ได้ติดตามอีหลาได้เบิ่งอีหลาตามอีหลาไปเรื่อยๆเบิ่งแต่แต่ละคนคือเขาว่าล่ะครับแต่ละหน้างานเห็นบ่ครับมีคนเฒ่าคนแก่อายุหกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบแน่ ก็ติดตามเบิ่งอีหลาอยู่ตลอด ตามเบิ่งเถอะครับงานเมื่อคืนก็เป็นจังไดครับงานเมื่อคืนก็คนหลาย ขนาดเมื่อคืนก็ขายตั๋วด้วยครับแต่ก็ถ้าเบิ่งคืนนี้อีกเด้อครับเป็นจังได ถ้าเบิ่งเด้อ เอาให้ฟังเสียงแหน่ ให้ฟังเสียงกันหน่อยนึง
หรือเจ้านั้น ยังคงยืนยันบ่คืนตามมา ทั้งพี่น้องก็หัวเลิกกัน
จังสี่ล่ะเบิ่งจังสี่ล่ะครับซุมื้อซุมื้อ มันติดแล้ว <laughs> ติดแล้วครับพี่น้องเอ้ยได้เบิ่งนี่ก็ติดแล้ว
มันยังหวังสิได้พอ นะ ในความคิดฮอด
นี่ก็น่าสิเป็นเพลงใหม่ของน้องอีกเพลงหนึ่ง ก็ถ้าเบิ่งเอาเนาะ อ่า เพราะบ่เพราะบ่ โอ้ยผมว่าฟังจังไดก็เพราะครับ
แต่คำว่าคิดฮอดเด้ในความคิดฮอดมันมีแต่อ้ายผู้เดียวอ้ายผู้เดียวถึงเขาสิหายสิเพ อยู่จังใดยังห่วงใยอยู่เด้ยังถามข่าวย้อนยังหักอ้าย ขอบคุณค่ะ
เป็นจังไดพี่น้องเป็นจังได ยอดบ่
เป็นจังไดครับ เบิ่งและฟังแล้วมีความสุขบ่ครับ
สองทุ่มห้าสิบเก้า
เป็นยังไงครับพี่น้อง ผมบ่บ่ได้เบิ่งกล้องเด้อครับจักว่าผมตั้งถือบ่นี่ ก็จังไงคันตั้งบ่ถือก็ขอโทษขออภัยในเด้อครับเพราะว่าผมบ่ได้เบิ่งแล้วก็บ่มีคนถ่ายให้ถ่ายคนเองคนเดียวลูกชายก็ไปซื้อของ อยู่ไปซื้อข้าวมาตลาดตลาดเวอร์มาร์เก็ตมื้อนี้มีตลาดทุกเสาร์อาทิตย์ครับมีตลาด เอ่อตลาดอีหยังตลาดคลองถมหรือตลาดหยังล่ะเขามีตลาดนั่นน่ะมีตลาดนัดนะครับ ก็คนหลายเติบแล้วก็ตลาดนี่ตลาดเวิร์มาร์เก็ตไผอยู่แถวนี้ก็เห็นผมก็ทักทายได้เด้อครับพี่น้อง ก็คอยเบิ่งคอยติดตามผมแน่เด้อจังใดก็ อย่าหลงเด้อก็ลืมเด้อครับก็คือช่องนี้ก็กลายเป็นว่าเป็นเปลี่ยนใหม่เด้อครับบ่แม่นแท็กซี่หลงทางแล้วเด้อครับเด้อมันเป็นเน็ต Channel เด้อครับเดี๋ยวผม ตอนนี้ผมสิลงตัวนี้ไปก่อนเดี๋ยวอีกคลิปหน้าผมจะ อาจจะลงเน็ต Channel แต่คลิปนี้ผมยังให้เป็นแท็กซี่หลงทางก่อนเด้อครับเด้อ เดี๋ยวคลิปต่อไปอ่ะผมก็จะให้เป็น เท็กซ์เป็นเน็ต Channel เออแมนแมนว่าว่าถือว่าผิดพี่น้องเอ้ย ก็ คลิปต่อไปนะครับผมจะให้เป็นเน็ต Channel อ่าคลิปนี้ยังเป็นแท็กซี่หลงทางคือเก่าจังไดก็ใครที่ติดตามก็ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆครับที่ติดตามที่กดไลค์กดแชร์ให้ผม จังไดก็ซอยเบิงให้ผมได้มีรายได้ในเด้อครับ คอยเบิงคอยแย่งผมแน่เด้ออีกคนหนึ่งที่เขาเป็น เอฟ ซี เอลาที่ได้ติดตามอีลามาเรื่อยๆเนาะตั้งแต่วันแรกจนถึงมื้อนี้ก็ได้เบิ่งอีลามาเรื่อยๆแหละติดตามอีลามาเรื่อยๆใครอีลาเข้ากรุงเทพก็สิไปเบิ่งทายแน่ ก็ส่วนมากก็สิบ่มาใครมีเวลาเด้อครับก็ได้ ไปอยู่ใกล้ๆแถวนี้ก็ไปคันไปไกลหลายก็บ่บ่ได้ไปเด้อครับเด้อเพราะว่าต้องดูแลลูกคือว่าล่ะครับเฮ็ดหยังก็ยากแน่ ก็อยากให้ เอฟ ซี ซอยกดไลค์กดแชร์ให้ก่อนแต่มีรายได้แล้วจังไดก็สิได้กล้าไปครับสิได้บ่เลย พอมีรายได้แล้วบ่ต้องย้านครับผมไปแท้ จังไดมื้อนี้ก็เออมื้ออื่นก็อย่าลืมนะครับเพลงเพลงอีหลาวันที่สามสิบ เก้าโมงนะครับ ผู้บ่าวคนแรก ก็คอยไปกดไลค์กดแชร์กันเด้อครับมื้อนี้บ่มีหยังหลายครับขอบคุณครับ